สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ มาเลาะหากินแฮมเบอร์เกอร์คนเดียว <laughs> บรรยากาศในเมืองนะคะ คนก็จะเยอะประมาณนี้ ต้นนี้เป็นสีแดงเบิดเลย เป็นสีแดงแบบนี้หลายต้นนะคะคุณ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีเขียว โอ้ย สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนมักดอกว่า อย่าวินหัวเด้อ พี่กานต์ย่าง เอาความงามบรรยากาศ 4 โมงแลงให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ไปทางโน้นก็จะประมาณนี้นะคะคุณ โอ้ย งามเด้ ต้นนี้งามแฮง ข้างบนบนเป็นสีส้มๆ สีแดงๆ ข้างล่างเป็นสีเขียวๆ งามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะคุณ เบิ่ง ปกติจะเป็นสีเขียว บัดนี้พอหน้าหนาวมามันก็จะเป็นสีแดง เขาสิมักเฮ็ดแบบนี้หลายหม่องเลยสิเป็นแบบนี้ พี่กานต์เคยเห็นแบบว่า เป็นโรงแรม มีอยู่หม่องหนึ่ง โรงแรมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ใบนางก็สิกลายเป็นสีจั่งซี้ไปเลย <laughs> เออ แปลกมาก ไปค่ะ ไปกันต่อ สวยงามบ่ค่ะ สวยงามบ่ ผู้ใดมักแน่ โอ้ย อย่าวินหัวเด้อ กานต์บ่มีไม้กันสั่น ฟินลาซอน หม่องนี้ก็เคยมาเฮ็ดงานข้างในเนาะค่ะเนาะ มาล้างจาน บรรยากาศ ดู เธอกลายเป็นสีแดง สีดำ สีน้ำตาลไปแล้วค่ะทุกคน หนาวหลาย ต้นไม้ก็หนาวเป็นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ต้นไม้ก็หนาวเป็นนะคะทุกคน ดูดอก ต้นดอกอันนี้พี่น้อง ไปที่ต้นเนาะ เบิ่ง พากันหนาวหลาย <laughs> นี่หลังบ้าน หลังบ้านสวยจังเลย นี่ค่ะทุกคน มึงดู น่าสงสารเนาะ <laughs> ดู ดู หลังบ้านพี่กานต์จ้ะ ดู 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 ต้นนี้ก็สิสวยไปอีกแบบหนึ่ง มันจะมีใบแบบนี้ด้วยนะคะ นั่น บ่ ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว โอ้ย น่าสงสารต้นนี้จัง เนาะ เบิ่งดูพี่น้อง มันสวยบ่ล่ะ ผู้ใดว่ามันสวยเนี่ย ยกมือขึ้น <laughs> พี่กานต์มักหลาย มันแปลก แปลกหูแปลกตาเนาะ เห็นดิ แปลกหูแปลกตาแล้วก็สวยด้วย <laughs> เบิ่งดูดอกเพิ่น ถึงบ้านเราแล้วค่ะทุกคน บ้านเราก็มีต้นไม้สวยๆ ไปดูใกล้ๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆเลยค่ะทุกคน จ้า อ๋อใบนี้ก็สวย ใบนี้เป็นโดนเป็นรูๆ อีกไม่นานก็จะร่วงหมดต้นนะคะ ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ชมแล้วก็ชม ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ที่ฟินแลนด์อีกนานแค่ไหน ก็เลยถ่ายเก็บไว้จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน นี่จ้ะ งามเนาะ งาม เฮาก็ถ่ายเก็บไว้พี่น้อง นี่จ้ะ ใบที่เขียวๆก็มีนะคะ พวกที่เขียวๆก็ยังอยู่ ต้นนี้งามแฮงพี่น้อง เบิ่งข้างบนมันเป็นสีจั่งซั้นน่ะ โอ๊ย มันย้อนแสง งามหลายต้นนี้ <sighs> ป่านนี้คุณสามีก็คงจะหลับแล้ว นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ